กิจกรรมความเพียรศีครั้งที่14วันที่5เดือนธันวาคมพุทธศัรกราช2567พัหกดนี้วันที่5เดือนธันวาคมพุทธศัรกราช2 5 6 7 ป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้าในสิทธิพงศ์สมสรลบของถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนตกต่างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาไดครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพราจิตข,ของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและเลกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัคระเป็ชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยถือ อีพีหนึน่งบทชุมนุมธรมร,มมธรมดาบทสวดในการพระเจ้าบทสวดใจสานาคมและบทสวดสัจจิยาคตาสมันตาจักกวาเรสุอัตตะคัจฉตุเทวตา มังมุริลาชัสสุนันตุสักโมโอคตังสักเคกามิจารุเปหิริสิขรัตตะเตจันตาริเควิมาอานีทีเปรตเถจักขามิตารุวันาคาห์นีเคหนวัตตุมิเขตุปุมา Jayantu Dewa Shalatala Visami Yaka Hanta Pana Aha Dikamta Samti Keyang Muni Warajanang Satu Sunan Untu Muhammad sawana ayam batan enta Muhammad ayam batan enta Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato semua sembuh, tasak hutang, selanang kaca ami, tamang selanang kaca ami, sangkang selanang kaca ami, ruti yampi hutang selanang kaca ami, ruti yampi tamang selanang kaca ami, ruti yampi sangkang selanang kaca ami, yang yampi hutang selanang kaca ami, yampi tamang selanang kaca ติยัมเปีสัมขังสัลนังขจามิอีติเมีสัลนังอันยังรูทัวเมสัลนังวะรังเอตนะสัธจวัตเชนะโสติเมหตุสัพปะระนาติเมีสัลนังอันยังธรรมโมเมสัลนังวะรังเอตนะสัธจวัตเชนะโสติเมหตุสัพปะร ធ្ទៅម្สសាល់ទកៅក្ន័ាទៅម្្រីសោះទៅម្្ទៅក្ៈម្ទៅម្្រាលើក្លិតិត្ត។ចិន្សាក់ទៅម្